สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Origin Onset เหมือนเดิม วันนี้ผมจะพามาดูเกี่ยวกับพาหนะเทพ เป็นโหมดที่เราไม่ควรพลาดนะครับ ในแต่ละวันเพื่อเราจะแลก ตัว พาหนะเทพระดับ S มานะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ผมแลกมานะ ระดับ A ไม่เกี่ยวนะครับ ระดับ A เราได้ฟรีอยู่แล้ว
ก่อนอื่นนะครับ เราเข้ามาที่โหมดต่างดาวข้ามเซิร์ฟนะครับ เราก็จะมาเจอกับหน้าต่างเนี่ยครับที่มีให้ตีบอส อันนี้ก็ตีบอสอยู่ประมาณ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มีโหมดกิจกรรมก็คือ อันนี้ จะให้เราตี monster นะครับ 10 กลุ่มก็ 10 รอบ แรกๆนะครับ จะยังไม่มีกวาดล้างมาให้ เราก็ต้องกดเข้าไปตีเองนะครับ อันนี้ผมขึ้นมาแล้วที่เป็นรูปไม้กวาดนะครับผม ส่วนอันนี้ใช้เวลาไม่นานครับ ก็คือเราวิ่งเก็บแร่ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ พอเราเล่นมาสักระยะนะครับ ก็คือจะมีแบบกวาดล้างมาให้ คือตัวนี้ของผมมีแล้ว เราก็กวาดล้างให้หมดนะครับ เราก็จะได้แต้ม แบบสบายๆนะครับในแต่ละวัน พอเราทำครบทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดมาที่ร้านค้าได้เลย เราจะพบกับหน้าต่างนี้ก็จะมีเศษให้แลกนะครับ จะมีระดับ S อยู่ 2 ตัว เพื่อนๆชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะครับ ความเก่งก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ อย่างที่ผมบอกมันจะขึ้นอยู่กับพลังของตัวละคร เกมแบบนี้ครับ ก็มันจะมีตั้งแต่เศษ 30 10 แล้วก็ 1 ส่วน 30 ก็อย่างที่เพื่อนเห็นครับ ก็จะใช้อยู่ประมาณ 4,000 แต้มนะครับ เราก็ทำแบบนี้ไปทุกวันจนได้ครบ พอได้ครบเราก็แลกอีกตัวหนึ่งต่อได้เลยนะครับ ยิ่งเราทำเสร็จเร็วเราก็ แลกตัวต่อไปได้เร็วนะครับผม
พอเราได้มาแล้วนะครับ พลังเพิ่มขึ้นเยอะแน่นอน แล้วก็ เวลาแปลงร่าง skill สวยแน่นอนครับ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ